กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี พี่ป้าน้าอาทุกท่าน มื้อนี้เข้าสวนกะสิพาพี่พาน้องมา เกิดการสังเกตพี่น้อง สังเกตว่าผลผลิตการที่ลงมือเฮ็ดเกษตรพอเพียง มันได้วิธีใดจั่งใดแน่ อย่างเช่น ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ลูกสี่ปลูกดอกกระเจียว ใส่กระถาง ปลูกดอกกระเจียวเพื่อสวยงามนะพี่น้อง ปลูกใส่อันนี้ก็ได้ มันเป็นอาหารด้วย เป็นอาหารพร้อม สวยงามพร้อมพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง คุณแม่ลูกสี่ปลูกเพื่อสวยงามก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ปลูกไว้ตรงนี้กระถางนี่นะพี่น้อง มันก็งามเนาะ งามระดับหนึ่งละ เพราะว่าคุณแม่ลูกสี่บ่ได้ใส่ใจมันเนาะ แต่ว่ามันปลูกได้พี่น้องคะ เห็นเขาว่าหมากทุเรียนปลูกใส่เข่งก็ได้ ตอนแรกว่าสิปลูกหมากทุเรียนแล้วมานั่งคิดไปคิดมาบ่ปลูก แต่ที่นี่คุณแม่ลูกสี่ก็ตัดสินใจจะปลูก จะเอาอันนี้ออกพี่น้องมื้อนี้ เอาดอกกระเจียวออก หลังจากเอาดอกกระเจียวออกนี่ ก็จะปลูกถั่วใส่กระถางตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าจะเอาดอกกระเจียวไปปลูกไว้อีกที่หนึ่งพี่น้อง อันนี้เกิดการสังเกต สิพาพี่พาน้องมาสังเกตเบิ่งว่า บางพืชบางชนิดก็ปลูกใส่กระถางก็ได้ ในเมื่อเฮาบ่มีดินเนาะ แต่ว่าดินในนี่มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่ได้มิดถั่วมา สิเอาดอกกระเจียวออก สิปลูกถั่วพี่น้องใส่ในนี่ เพื่อว่าเป็นการทดลอง เป็นการปลูกแล้วมันได้ผลจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยมาติดตาม มื้อนี้ก็ติดตามดอกกระเจียวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าดอกกระเจียวนั่นปลูกใส่กระถางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กระถางและต้นนี้ต้นอันนี้ก็มาปลูกซ้ำนำกัน มื้อวันก่อนมันสิตาย มันบ่ตาย ก็เอิ้นต้นเกาลักพี่น้อง สิย้ายทั้งสองต้นไปปลูกมื้อนี้ ย้ายดอกกระเจียวไปปลูก สิเอาถั่วมาลง มื้อนี้ก็เอาเฮ็ดงานสองอย่างนี่ไปก่อน เกิดการสังเกตปลูกแล้วมันก็งามพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่งาม ถ้าพี่น้องแบบว่าอยากจะปลูกดอกกระเจียวเพื่อสวยงามได้พี่น้องได้ เป็นดอกกระเจียวที่เป็นการอนุรักษ์เนาะ ดอกกระเจียวก็ทำท่าจิเบิดพันธุ์แล้วพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเหง้ากระเจียวพี่น้อง ขุดแล้วว่างหันพี่น้องค่ะ ขุดแล้ว เหง้ากระเจียวมันเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่มันเป็นคล้ายๆ ขิง คล้ายๆ ขิง คล้ายๆ ขิง คล้ายๆ กระชาย กระชาย คล้ายๆ กระชายนะพี่น้อง เอา เบิ่งหัวมันพี่น้อง หัวกระเจียว ถ้าพี่ๆ น้องๆ อยากได้ดอกกระเจียวทักมาเด้อ เนี่ยพี่น้อง ดอกกระเจียว เดี๋ยวสิขุดอีกพี่น้อง เอามือล้วงเบิ่งบัดนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง คล้ายๆ หัวมัน นี่หัวดอกกระเจียวพี่น้อง คล้ายๆ หัวมันเนาะ เออ พี่น้องเบิ่งดีๆ เด้อ เหง้าดอกกระเจียว นี่ต้นมัน คุณแม่ขุดออกมานี่ เบิ่งสิเอาลง คลิปนี้กะให้พี่ให้น้องสังเกตเบิ่งหัวกระเจียวนะพี่น้อง ปลูก เอาแค่นี้ไปปลูกก็ได้ ใส่กระถาง พี่น้อง พันธุ์กระเจียว นี่ โอ้ย ดอกมันงาม ปลูกสวยงามพี่น้อง ปลูกสวยงามได้ คันบ่กินนะ แต่คุณแม่ลูกสี่ปลูกกิน กินบ่เบิดพี่น้อง สิปลูกถั่วใส่บัดนี้ ปลูกถั่วใส่ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บ่มีดินหลายก็ปลูกใส่กระถางก็ได้พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิพาติดตามเบิ่งผลงานในสวนว่ามีหยังที่ว่าเฮ็ดมาแล้วมันได้ผลผลิต อันนี้ก็ใกล้ๆ กันนี่ นี่หมากหุ่งพี่น้อง นี่หมากหุ่ง หมากหุ่งนี่ก็เอาต้น เอาอันเม็ดมันหว่านไว้เนาะพี่น้องเนาะ หว่านไว้ มันก็หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง เวลามีกินก็มีกิน มีกิน บ่มีก็บ่มี บ่มีหยังวะ สร้างเป็นหยังวะ พุ้นนะพี่น้อง หมากหุ่งสาหร่ายอยู่ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาขอโตไปพาไปเบิ่งอันอย่างอื่นพี่น้อง อย่างอื่นมีหยังแหน่ ปะ ไปนำกัน